สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับพี่เดอะฮัคแล้วก็พี่ควายแล้วก็พี่ช้างนะคะ ทั้งสามตัวมาทำอะไรกันที่นี่ นี่เลย สนามฟุตบอลนะคะ แอบมาดูฟุตบอลอีกแล้วเหรอ นี่ เดี๋ยว จะเดินขึ้นไปเหรอ เดี๋ยวเราเปิดให้นะ อ้าว เดินไปเลย ถ้าอยากดูอ่ะ เดินขึ้นได้หรือเปล่า หุยหุยไปแล้วไปแล้ว นี่เลย ไหน พี่เดอะฮัคล่ะ พี่ควายอย่าน้อยหน้าพี่ช้างนะ เดินขึ้นไปเลย ว้าย พี่เดอะฮัคของเรา นี่นะคะ อยากมาดู ว้าย พี่เดอะฮัคหงายท้องไปแล้ว ขึ้นไปได้หรือเปล่าเนี่ย จะมาแอบดูสนามฟุตบอลเนี่ย นี่เลยนะคะ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ว้าย พี่เดอะฮัคเต้นน่ารักจังเลย นี่เลย ขึ้นไปเลย โอ้โห นี่ อ้ายนี่เลยนะคะ โอ้โห นี่แอบมาเล่นสนามฟุตบอลเหรอ นี่เลย แอบไปดูเลยนี่ พี่เดอะฮัคเหนื่อยไหม เหนื่อยก็ นี่ นี่ เราแอบเต้นตรงนี้นะ นี่เลยโอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้พาเราพี่เดอะฮัคแล้วก็พี่ควายแล้วก็พี่ช้างมาดูสนามฟุตบอลนะคะ นี่ลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ